พระองค์บอกว่าจิตมนุษย์เนี่ย มีสี่อย่างนะ มีรักเกิดจากรัก มีเกลียดเกิดจากรัก มีรักเกิดจากเกลียดแล้วก็มีเกลียดเกิดจากเกลียด นะ รักเกิดจากรักเนี่ย พระองค์อธิบายว่าถ้า บุคคลที่หนึ่งนะ รักบุคคลที่สอง แล้วมีบุคคลที่สามมา ปฏิบัติดี ต่อบุคคลที่สองที่เรารักเราจะพึงพอใจ บุคคลที่สามทันที นะ แต่ถ้าเรารักบุคคลที่สองอยู่แล้วบุคคลที่สาม มา ปฏิบัติไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีกับบุคคลที่สองที่เรารักเราจะเกลียดบุคคลที่สามทันที นี่เรียกว่าเกลียดเกิดจากรัก เห็นนะเกลียดได้นะเพราะความรักที่มี นะและรักก็มีได้นะเพราะความรักที่มี นะ ส่วนถ้าบุคคลที่หนึ่งเกลียดบุคคลที่สองอยู่ นะ แล้วมี <coughs> บุคคลที่สาม มาพูดไม่ดีทำไม่ดี ต่อบุคคลที่สองที่โยมเกลียดโยมจะรักบุคคลที่สามทันที เพราะเราเกลียดคนนี้อยู่ แหมฉันเกลียดมันมานานแล้ว นะ
มีคนมาเกลียดด้วย
ใช่มีคนมาร่วมเกลียดด้วยเนี่ยถูกใจมากเลยนะแถมด่าแทนเราให้อีกใช่ไหม แต่ถ้า มีบุคคลที่สามมาพูดดีทำดีกับคนที่โยมเกลียด โยมจะเกลียดบุคคลที่สามทันทีเลยเกลียดด้วย คนนี้คนไม่ดีไปช่วยเขาทำไมไปพูดดีกับเขาทำไมไปทำดีกับเขาทำไม ใช่ไหมเนี่ย นี่คือความรักความเกลียดที่มีอยู่สี่อารมณ์ในมนุษย์ในโลก